จะอยู่เคียงน้องประคองสวัสดไม่แรมนิราชไม่ขาดศรัทธาแม้นลมมีให้กำกายตัวเจ้า จะเด็ดจะฟ้าวดวงยี่วา ใครรักน้องพี่ เห็นที่ต้องค่าขอเพียงแก้วตาอย่าทำให้พี่ช้ำสวงจะอยู่เคียงน้องประคองสวัสด ไม่แรมนิราชไม่ขาดศรัทธา แม้รมมีให้กำกายตัวเจ้า จะเด็ดจะฟ้าวโอดวงยี่วา รักน้องพี่ เห็นที่ต้องหาขอวอนแก้วตาอย่าทำให้พี่ช้ำสวงเฮอ